สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงของถูกนะคะ ของถูกที่พูดถึงในวันนี้นะ เป็นลิปสติกราคาแท่งละ 25 บาทนะคะยี่ห้อ Ishow beauty นะ มันเป็นลิป matte นะคะ ใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะที่พาไปทัวร์ร้านเครื่องสำอางจะเห็นเนาะว่าลิกไปซื้อลิปยี่ห้อนี้มาพี่ที่ร้านนะคะเขาบอกว่าเขาก็ใช้อยู่เป็นลิป matte ที่ขายดีเลย คือสีสวยติดทนนานอะไรอย่างนี้นะคะ ซื้อมาลองทั้ง 7 สีด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าลิปสติกแท่งละ 25 บาทเนี่ยทามาแล้วจะโอเคหรือเปล่านะคะ จะกลบปากคล้ำได้มิดไหมแล้วสีจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หน้าตา packaging ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นปลอกพลาสติกธรรมดาเลยนะ แล้วก็จะมีชื่อสีบอกไว้ตรงก้นนะ เนื้อสีเขามีความแน่นมากเลย แล้วก็เนื้อค่อนข้างจะเนียนเลยนะคะแต่ว่ากลิ่นนี่คือต้องปรับปรุงมากๆเลย มันเป็นกลิ่นแบบเหมือนน้ำอบไทยอ่ะ เป็นกลิ่นไทยๆอย่างนั้นเลย มีกลิ่นของมะลิ แล้วก็มีกลิ่นของน้ำอบอย่างนั้นอ่ะ ตกใจมากเลยอ่ะ เนื้อมัน มีความเข้มข้นมากเลย เขาสามารถกลบปากคล้ำได้แล้วเป็นเนื้อ matte ที่ไม่หนาเกินไป แล้วก็มีความ smooth เวลาทานะคะ ไม่ต้องกดเนื้อลิปเยอะสำหรับสีนี้ให้รอดนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ทิชชู่เปียกเช็ดดูนะคะว่าเช็ดออกง่ายไหม โอ้ เช็ดออกง่ายอะ่ะ อันนี้คือแบบว่าไม่ต้องออกแรงถูนะ มันก็หลุดแล้ว สีนี้ก็คือน่าจะเป็นสีแดงอมดำนะ เพราะว่าสีมันออกแบบสีดำชัดเจนเลย นี่นะคะ สีนี้ก็สวยนะ ทาออกมาแล้วก็จะได้ลุคแบบนี้นะคะ ดูแบบว่าแนวสาย dark สายเท่ๆหน่อย สาวๆที่แบบว่าเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบโทนเท่ๆแต่งตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย น่าชอบทาลิปประมาณนี้กันนะ ดูแล้วน่าจะเป็นโทนแดงเหมือนกัน สีนี้ก็สวยดีนะ สีนี้ทาออกมาก็สวยนะ ช่วยขับผิวหน้าแล้วก็ขับฟันให้ขาวนะคะโทนสีนี้เหมาะกับทุกสีผิวเลยนะคะ เหมือนกับว่าลิปจะหักเลยอะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างจะอ่อน ไม่มีสีม่วงด้วยนะ เนื้อค่อนข้างจะบางเลยสำหรับสีนี้นะคะ สีนี้เนี่ยจะเหมาะกับแค่บางโอกาสนะคะ แต่งออกงานอะไรอย่างนี้นะที่แบบว่าเป็นงานแฟนตาซีอะไรอย่างนี้ต้องทาปากสีม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ สีนี้ก็ไม่รอดนะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแดงอีกแล้วนะ เป็นโทนแดงคลาสสิกนะ ทุกสีผิวทาได้นะคะ แล้วก็ช่วยขับฟันให้ดูขาวขึ้นด้วยนะ สีนี้พอทามาแล้วมันจะเป็นแดงอมม่วงนิดนึงนะคะทาแล้วโอเคนะก็ดูแบบช่วยขับฟันให้ดูขาวขึ้นด้วยนะคะเป็นโทนที่ทุกสีผิวใช้ได้นะ พี่ต่อยหลับไปแล้ว สุดท้ายนะคะเป็นเบอร์023นะคะ สีนี้นะก็จะเป็นโทนแดงอีกแล้วสีนี้ก็จะเป็นสีแนวแดงวายนะคะก็จะมีสีแดงแล้วก็อมดำนะ เป็นสีแดงอมดำนิดหนึ่งนะคะทาแล้วดูฟันขาวขึ้นด้วยนะคะเราก็มาสรุปกันดีกว่านะคะสำหรับลิปของ Ishow beauty แท่งละ25 บาทนะคะตอนที่ลิปปาดเนื้อลิปบนหลังมือก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าเนื้อมันจะแน่นขนาดนี้คือมันเป็นเนื้อที่แบบว่ามีความแน่นโดยที่เราไม่ต้องกดสีเยอะค่ะเนี่ยแค่กดแค่เนี้ยเบาๆแล้วก็เป็นเนื้อ matte ที่ค่อนข้างจะ matte เลยลิคิดว่าถ้าคนปากแห้งมากก็ไม่แนะนำนะแต่ว่าก็ยังมีความสบายปากนะคือเวลาทาบนปากเนี่ยจะมีความ smooth เวลาทาแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันตึงปากเกินไปนะสีส่วนใหญ่ของเขานะคะสามารถกลบปากคล้ำได้มิดเลยนะจะมีแต่สีแดงอมดำกับสีม่วงนะคะที่เป็นโทนสีที่ต้องใช้แรงในการกดน้ำหนักเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าสีมันค่อนข้างจะอ่อนนะต้องกดค่อนข้างเยอะแต่ว่าพวกโทนแดงเนี่ยทาแค่รอบเดียวก็สามารถกลบปากคล้ำได้มิดแล้วนะคะไม่ต้องออกแรงเยอะนะแล้วก็โทนสีส่วนใหญ่ของเขานะคะเป็นโทนแดงนะจะไม่มีโทนนูดเลยนะคะไม่มีโทนชมพูเลยจะเป็นแดงอมส้มแดงอมชมพูแดงอมม่วงแดงอมดำสีแดงคลาสสิกนะคะคือจะเป็นโทนแดงหมดเลยนะส่วนใหญ่โทนสีแดงอ่ะทุกสีผิวทาแล้วสวยนะคะมันจะช่วยขับผิวหน้าแล้วก็ขับฟันให้ดูขาวขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะคะว่าชอบโทนสีแดงโทนไหนจะใช้ในโอกาสไหนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆนักเรียนนะคะที่ยังแบบว่าไปเรียนอยู่อะไรเงี้ยโทนนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าสีมันค่อนข้างจะดูแบบเข้มแล้วก็จัดจ้านไปหน่อยเวลาใช้ก็ระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวตัวลิปสติกเนี่ยมันจะหักได้นะคะว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะเวลาหมุนนะจากที่พูดมานี่คือแบบว่าดูจะโอเคเนาะในราคา 25 บาทแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งเลยคือเรื่องกลิ่นของเขานะคะคือถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นแนวไทยๆไม่ชอบกลิ่นน้ำอบน้ำปรุงก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างจะฉุนเลยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าเพื่อนๆจะรับตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะเอามาลองให้ดูกันนะว่ามันก็มีลิปสติกที่มันราคาไม่แพงอยู่แล้วก็ใช้ได้นะคะแต่ติดอยู่ที่เรื่องกลิ่นนี่แหละคือกลิ่นมันฉุนเกินไปนะก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะสำหรับคนที่มีงบน้อยอะไรเงี้ยอยากจะลองแต่งหน้าดูแต่ก็มีงบไม่เยอะอะไรเงี้ยนะคะก็ลองซื้อมาใช้ดูแล้วกันนะคะเกิดว่าใครเคยใช้ลิป matte ของ Ishow beauty รุ่นนี้นะคะยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครต้องการติดตามเพิ่มเติมนะคะติดตามมาที่ Facebook Instagram นะคะชื่อเดียวกันเลยชื่อว่า Licktga ตรงนี้เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ต่อยทำอะไร
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If That's what you wanted. You won't get it tonight.